สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ั
ั
บ
บ สวัสดีครับ
เป็นไงมาร่วมงานวันนี้
ดีดีใจครับครับผม
ตื่นเต้นครับ เพราะว่ามีคนหนึ่งได้เจอไอดอลผมเองครับทุกคน
ใช่
นี่
ใครนะ
ผม
น้องน้องแหละน้องแหละ
ผมนี่แหละครับ ก็ชอบพี่ชานูครับ ใช่
เป็นไงคะหล่อไหมคะเขาหล่อไหม
ปลื้มครับ แล้วนั่งข้างหลังเขาพอดีเลยก็ดีครับ ขอบคุณครับ
ความฝันสำเร็จไปอีกหนึ่งอย่างครับ
เออแล้วคู่นี้เราเป็นยังไงบ้าง
ครับผมรู้สึกดีใจครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่ง ของในวันนี้นะครับผมก็ได้มาเจอกับเหมือนพี่ๆศิลปินที่เราชื่นชอบด้วย
ใช่ จริงต้องบอกว่าศิลปินทุกคนที่อยู่บนเวทีนี่คือแบบ ส่วนตัวผมก็ชอบทุกคนเลยครับผมติดตาม
ใช่ แล้วมันเป็นเรียกว่าเป็นงานใหญ่ระดับประเทศครั้งแรกของพวกเราทั้งสี่คนโดยที่มีโอกาสได้มาร่วมงานครับ
ใช่
ผมดีใจมากเลยครับ
อ่ะมาอัปเดตหน่อยซิไปมีต่างประเทศมาเป็นยังไงบ้าง
อ่า
ห่างหายจากพี่ๆสื่อไปเล
คิด
<laughs>
ย
ถึงไหมครับ
คิดถึงกันไหม <laughs> คือ
ค่ะ
เราบินกันตลอดเลยถึงแม้ว่าแบบจะกลับมาก็ตามแต่ก็ยังมีงานแทรกอยู่ทำให้แบบไม่มีโอกาสได้เจอพี่ๆสื่อแม้กระทั่งพี่ๆแฟนคลับด้วยครับก็
ใช่ ใช่
นี่ก็เป็นครั้งแรกในรอบอาทิตย์แล้วกันเนาะที่มีโอกาสแบบได้ได้มาเจอกับพี่ๆแฟนคลับแล้วก็พี่ๆสื่อทุกคนครับก็
ใช่ ใช่ครับ
ถามว่าบินไปต่างประเทศเหนื่อยไหมเรียกว่าสนุกดีกว่าครับเพราะว่าเหมือนแบบเอาจริงๆก็เหมือนเราได้ได้ไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแล้วก็ได้ไปเรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างของ
ใช่
ทุกๆที่ที่เราไปด้วยครับ
ใช่
อืม
แล้วทั้งสองคนนี้ล่ะเป็นยังไงได้ไปเก็บ item รายเด็ดของแต่ละเมืองมาหรือเปล่า
เฮ้ย ของผมเหรอของผมน่าจะเป็น
โอ้
สภาพอากาศแล้วก็อาหารการกินอะไรเงี้ยครับการเดินทางอะไรเงี้ยของอ่าแต่ละที่ต่างๆที่เราไปอะไรเงี้ยเหมือนเราได้ไปเรียน
อ่า
เรียนรู้วัฒนธรรมต่างๆเหมือนอย่างที่พี่พีทพูดเลยครับ
อืม
นอกจากไปแบบแสดงด้วยแล้วก็แบบไปอย่างเราสี่คนเนี่ยก็จะแบบ เห็นแบบชอบเรื่องการกินเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยก็เลยแบบไปไล่เก็บร้านอาหารอร่อยอร่อยแต่ละ
ใช่
อืม
ประเทศมา
มีเรื่องราวสนุกสนุกไหมการออกไปทำงานพร้อมกันสี่คนในต่างแดน
อ๋อเรื่องราวสนุกสนุก
น่าจะเป็นเรื่องของ ชุดที่เตรียมไปเป็นหลักครับ <laughs> เพราะว่าแต่ละที่ก็จะแบบมีกิมมิคที่ต่างกัน
ใช่ อืม
เราก็ต้องเตรียมชุดอย่างแบบที่นานที่สุดที่เราไปกันก็น่าจะเป็นที่โตเกียวที่
อืม
ใช่
ไปกันประมาณเกือบเกือบสิบวันเลยทำให้แบบ เหมือนเราไปทั้งทีก็ต้องได้รูปกลับมาบ้าง ก็จะคุยว่าเออต้องใส่ชุดประมาณไหนจะต้องแบบมีทีมแบบเป็นชุดทีมไหม
ใช่
แล้วก็บางทีไปถึงปุ๊บอยากไปกินอันนี้จังเลยเพราะเหมือนแบบผมก็จะชอบเรื่องของกินอยู่แล้ว
อ่า
ก็จะชวนแบบว่าที่นี่แบบมีของแบบ recommend อะไรบ้างหรืออย่างบอสก็คือจะชอบชวนแบบพี่พีท ทุกคนแบบไปกิน street food กัน
ใช่ใช่
หรืออย่างแบบถ้าสายออกกำลังกายก็จะนี่เลยจำได้ว่าที่ไปญี่ปุ่นก็
ใช่
ไปวิ่ง
ไปวิ่งมา
ไปวิ่งไปวิ่งตอนกลางคืนครับ
ทุกคนไปกินแต่
ไปวิ่ง
น้องบอดคือไปวิ่งมา
ผมรู้สึกว่าอากาศมันดีครับ แล้วอยากอยากไปลองอยากไปวิ่งดูเมืองด้วยก็เลยมีเวลาว่างพอดีก็เลยลองไปวิ่งที่จริงนัดกันหลายคนมาก
แต่ว่าไม่มีใครไปกับเรา
อย่าชี้พี่บอล
แม่
ใช่งงเพราะผมไปทุกคนไปเซเว่นแต่ผมไปวิ่งอยู่คนเอาโดนทิ้ง
โอ
สุดท้ายเขาก็วิ่งมาหาระหว่างเดินทางกลับจากเซเว่นครับทุกคน
้
ใช่
แต่เห็นรูปในไอจีอยู่บอกว่าแต่งชุดญี่ปุ่นแบบ
ใช
อย่างนี้เป็น่ยังไงบ้าง
ใช่ คือวันนั้นอะ
เห็นบอกว่ารูปแต่ละคนก็คือโพสต์หนึ่งหลายรูปมาก
คือวันนั้นน่ะเราอ่ะเหมือนพี่ๆเขาบอกเอานี่เป็นวันฟรีนะ ใครอยากจะไปไหนก็ไปกันซึ่งอย่างพวกผมอ่ะอย่างผมเองก็คือแบบไม่รู้จะไปไหนก็คือแบบพี่เมย์ครับผมขอติดไปด้วยละกันพี่เมย์จะไปไหนวันนี้ผมไปด้วยก็เลยแบบมี่โอกาสได้ไปได้ไปวัดกันแล้วก็เลยแบบได้ไปใส่ชุดกิโมโนถ่ายรูปกันครับ
Free day ใช่ ใช
ใช่แล้วครับก็จริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าเลือกลงไม่ได้เลยต้องลงหลายๆรูป
ใช่
รูปในที่ญี่ปุ่นยังเหลืออีกหลายรูปครับผมรอลง
อืม
อ่ามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะ
อืม
เรียกว่าประทับใจทุกเมืองที่ไป
ใช่ครับ
แล้วอย่างเงี้ยหายไปกันนานๆอย่างเงี้ยแล้วแฟนๆไทยคิดถึงเมื่อไหร่เราจะเห็นผลงานของเราทั้งสี่คน
อืม
เอาจริงเดี๋ยวก็ ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวพูดเดี๋ยว พูดได้ไหมวะ
เอายังไงดี คือเอาผลงานเนี่ยน่าจะมีอย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวจะมีให้ทุกคนได้ติดตามภายในปีนี้แน่นอน
ใช่
ซึ่งตอนเนี้ยเราก็กำลังเต็มตัวกันอยู่ครับ เรียกว่าไม่นานไม่นานเกินรอจริงๆอืม
ใช่ ซึ่งพรุ่งนี้ก็มีออกกองด้วยก็รอติดตามครับใน
ใช่
Wedding Plan The Series ครับผม
ใช่ ครับ อืม
อ่างั้นให้ซีหนุ่มฝากหน่อยค่ะกับแฟน
โอเคครับ ก็ ฝากงาน fan meeting ที่ยังเหลือของพวกเราทั้ง สี่ คนด้วยนะครับ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะมีไปอีกหลายที่เลยรวมถึง
ครับผม
ถ้าเกิดใครที่รอดูผลงานของพวกเราอยากบอกว่ามันใกล้เข้ามาแล้วมากจริงๆก็รอ
ใช่
ใช่
ติดตามได้ภายในปีนี้แน่นอนครับทุกคน
ใช่ในทุกช่องทางของ MeMindY Official นะครับผมหรือ ไอ จี ส่วนตัวของพวกเราทั้งสี่คนได้เลยครับ
ครับผม
ใช่ครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคร
ฝากด้วยนะคร
ับ
ฝากด้วยนะครับ
ับ
ฝากด้วยครับ
ๆเกิดค่ะ